อยากให้อยากให้คนที่ไม่เคยได้เห็นนะได้เห็น
ใช่
เพราะว่าพ่อปานถ้าไม่ลงกรุนะครับ คุณจะดูได้เหมือนกับ พิมพ์ขี่หนุมานขี่เม่นขี่นก องค์หลายๆแสนเหมือนกัน
อืม
และถ้าคุณได้แบบไม่ลงกรุไปเป็นองค์ครูนะการซื้อพ่อปานเล่นพ่อปานพิมพ์แพงๆจะง่ายสุดๆและคุณจะแปลกใจว่าทำไมบางองค์เป็นหลายๆแสนมันถึงไม่เก่าแบบนี้นะ แหมอันนี้วันนี้ เจ็บดวงใจ เมื่อวานผมซื้อพระ แล้วผมไม่ได้ดู
อืม
มีอันเนี้ยเก๊ติดมาองค์หนึ่ง
อ๋อ คุ้น
นี่จานจานอังด้วยนะ จานตัวอังนี่จานเลียนแบบปู่บุญเลยนะรู้ว่าทำไมจานเปียกได้ พ่อปานวันนี้มีมีแบบ ที่รับกับมือพ่อปานตอนปีเจ็ดสี่มาเลยครับ ดูครับ เก่าไหม ฉ่ำไหม นี่อันนี้คือพระ ที่ไม่ได้ลงกุคือเป็นพระที่ รับแจกตั้งแต่ปีงานปีเจ็ดสี่จะไม่มีคราบกุ ขอบ้าง พี่พิชาเอาปิดไปเลยครับพี่พิชาอยากได้อะไร คือวันเนี้ยสำหรับพ่อแชมป์เนี่ยถือว่าเห็นด้วยกันใครอยากได้อะไรพิมพ์ปิดติดต่อ inbox นี่แหละครับคือเผยแพร่ให้คนรู้จักอ้าวนี่ อันนี้ครบเลยครับ พระอุปคุตพระศิวลี นี่สมเด็จพุทธจารย์โตด้วยนี่ แม่ เห็นป่ะพอเป็นหลังตาแผ่นดินเนี่ยแล้วเป็นรูปสมเด็จโตเนี่ย คุณคุณต้องเข้าใจว่าเนี่ยเป็นเป็นวัดระฆังธรรม
ใช่
สายอุบลราชธานี มียาท่านตู่วสุขารามอ่ะองค์เนี้ยเอา สองพันห้าร้อย
โอ้ไม่
นี่ เนี่ยครับความสูงคนเล่นพระอันนี้เอา สองพันห้าร้อย อันนี้ชัดเจนวัดระฆังเนี่ยหลังตาแผ่นดิน นี่อันนี้รูปสมเด็จโต
พี่ปรีชาปิดสองพันห้า
อ่ะ สองพันห้าร้อย บาทครับพี่ปรีชาครับ ส่วนใครที่บอกว่า สมเด็จที่คุณแขวนแล้วมหาเสน่ห์สุดๆอ่ะ พอคงโพคู่หลังจิ้งจกสองหาง อันเนี้ยเขาอะชอบเอาผงอะไปบดให้ สาวๆกิน นี่สมเด็จพ่อคงบคู่ไม่บินไม่แตกไม่หักด้วย ใครสายมหาเสน่ห์คุณรู้ไหมว่าปิดตาพ่อแก้ววัดเครือวันเนี่ยที่องค์เป็นหลายๆล้านเนี่ย ก็คือเอาผงไปฝนให้คนกินนะ เน้นเมตตามหานิยมนะ เออไปที่ไหนใครก็รักไปที่ไหนใครก็เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่เห็นก็ให้ตังก็ช่วยเหลือก็ถูกชะตา นี่แหละครับ หายากเพราะคงโพคู่สวยทั้งคู่ด้วย ใครอยากได้กดโอเคมามีสององค์แฟนเพจผมรู้อยู่แล้วว่าพ่อคงคู่หักหักจะองค์สี่ห้าพันเลย มีดีที่ผง นี่อ้าว องค์นี้ เอาเนี่ยเอาองค์ละหกพัน
องค์ละหกพัน
องค์ละหกพันแขวนผงน้ำมันวัดโพคู่ นี่ ไม่เมตตาไม่ดีเอามาคืนไม่หักแม้แต่บาทเดียว นะใครที่อยากได้ของที่แบบว่าเด็ดจริง แขวนอยู่ในคอเนี่ยใครเห็นใครรักใครเห็นใครเมตตา นี่หมายปองสาวคนใด นะครับยกมือไหว้ ได้ไลน์ได้เบอร์ ลองดูอันนี้เด็ดจริง นะพ่อคงโพคู่ เซียนพระยังมาพิมพ์เลยว่าเนี่ยคือเด็ดจริงเขารู้กันโอ้โหพี่ประเลิศอ่ะหกพันอ่ะพี่ประเลิศ
ปิดบูชาปิดหกพัน
อันนี้คือแน่นอนครับ สมเด็จเนื้อผงน้ำมันที่เด็ดจริง
มีปู่ทวดไหมครับวันนี้พี่เกรียงไกร
ปู่ทวดมีของแพงเลย
อืม
นี่อ้าว พี่พันเลิศลองใช้ดูนะผมบอกแล้วแขวนแบบนี้นะใครเห็นเนี่ย เมตตา แรงสุดๆสมเด็จและโพคู่ พ่อปาน นี่เป็นพ่อปานที่ไม่ได้อยู่ในกรุทั้งสององค์นะ
อืม
และเนี่ยเห็นไหมคู่เนี้ยที่เขารับมาตอนนั้นอ่ะ คือ พิมพ์ขีดเสือและขีดสิงเลยนะ อันเนี้ย จะคลาสสิกกว่า เห็นไหมจะคลาสสิกกว่าที่อยู่ในพระประธาน คืออยู่พระประธานอ่ะมันจะดูนวล
ใช่
ดูไม่ดูเอาดูไม่เก่าอ่ะ
อืม
อ่าแต่ที่เขารับแล้วใช้จะเหมือนพ่อปานเลย คุณดูพ่อปานคุณเจอหลังแบบนี้ คุณเจอผงอย่างนี้ ถูกป่ะพิมพ์อะไรคุณก็กระโดดซื้อสามสี่หมื่นอ่ะ นี่ใครที่อยากจะศึกษาพ่อปาน อ่าเดี๋ยวนี้เก๊ดีเก๊ฝีมือดีหม้อม่วงหม้อใหม่คุณย้อนกลับมาศึกษาจากพระพ่อปานที่ท่านทำมาให้วัดดงตาลนะคุณเหมือนได้ย้อนกลับไปศึกษาพ่อปานเลย ขี่เสือ นี่แบบนี้รับจากมือหลวงพ่อปานครับ นี่ รับตอนแจกงานปีเจ็ดสี่แบบนี้คลาสสิก พอหยิบมาปุ๊บพลิกหน้าพลิกหลังอื้อหือเก่าได้ใจ ผงเต็ม ใครที่ดูพ่อปานไม่เป็นนะให้มาดูพระเนี่ย ถ้าคุณมีแบบลงกุแล้วและแบบไม่ลงกุนะคู่กันนะยิ่งเข้าใจพระหลวงพ่อปานง่ายเลยแล้วคุณรู้ไหมว่าแบบนี้แพงกว่าแบบไม่ลงกุนะ
ใช่
เพราะมีน้อยกว่า เนี่ยหันหลังมาควักเงินรอได้เลยใช่ถ้าคุณไปเจอพระสี่เหลี่ยมแบบนี้นะหลังไม่ได้ผงอย่างนี้นะ สายตรงพ่อปานเขาก็โดดซื้อพิมพ์อะไรก็ได้ถ้าบอกสามหมื่นที่เขาจ่ายตังค์เลย
ใจต่ำเลย
พอลอยๆยังไงก็ให้ไม่มีพิมพ์พระเลยก็ยังซื้อได้
ใช่
นะผง นะเนื้อแบบนี้ นี่แล้วนี่พอเป็นขี่เสือชัดเจนแล้วครับ มีหนังสือนะมีในงานประกวดแล้วลงหนังสือพิมพ์แล้วชัดเจนว่าเป็นพระหลวงพ่อปานยุคต้น พระหลวงพ่อปานยุคต้นที่ประวัติชัดเจนอืม สุดจริง หมดเวลาครับแบบนี้เวลาคุณได้ส่องได้ใช้มันจะคลาสสิก แน่นจริงครับนี่ เห็นไหม ต่อไปอ่ะผมบอกเลยนะถ้าผมไม่รู้หรอกครับว่าพ่อปาน
พี่พงศ์วิทย์ไม่ทันนะจ๊ะ
เนี่ย ไม่ทันครับผมไม่รู้ว่าพ่อปานเนี่ยจะแพงขนาดแต่เอาว่าแพงไปได้ เท่ากับ นะไก่นกเม่นปลา อันนี้ชัดเจนครับ นี่ อีกองค์เลยครับ ยุอย่างเดียวไม่เคยใส่ราคาให้น้องเลยยุอย่างเดียว นะครับ นะเอามา นี่ มันมันมันต่อเลยโอ้โหนี่ครับเป็นไงขี่สิง แล้วดูเนื้อพระเจ้าพระคุณลุนช่องเอ้ย เนี่ยแบบเนี้ย แบบนี้คือ เขาเรียกว่าพระที่เข้าใจง่าย คือพ่อปานอ่ะเป็นพระอยู่ในจิตสำนึกของนักเล่นพระ ทุกคนอยู่แล้วเพราะมีพ่อปานแท้ๆเนี่ยมันเท่ แล้วรู้ว่าแขวนพ่อปานแล้วขอได้แขวนพ่อปานแล้วรวย
หนึ่งนาที
อ่าแบบนี้เขาเลี่ยมให้แล้วไปเลี่ยมทองใส่ได้เลย
เปิดแรกมาเวลาเดินครับ
นี่ครับพระหลวงพ่อปานที่มีประวัติชัดเจนว่าพ่อปานสร้างพ่อปานเสกพ่อปานนั่งแจกอันนี้คือพ่อปานนั่งแจกเองด้วย
ใช่
แล้วแบบนี้ไม่ค่อยเจอคือแบบที่ รับตั้งแต่ปีเจ็ดสี่อ่ะแบบนี้เนื้อเขาจะ
ใช่
คลาสสิก เนี่ย เนี่ยแบบนี้เนื้อเขาจะเก่าคลาสสิก โอ้นี่ขี่สิงด้วย เอาว่าตอนที่ผมเอามาแบ่งปันนะไอแบบไม่ลงกูเนี่ยแพงกว่าลงกูเพราะมีน้อยกว่า นี่แบบนี้คือ คือหยิบมาโป๊ะพ่อปานเป๊ะมันเข้าใจง่าย เนี่ยแบบนี้เป็นแบบที่ถ้าได้ส่องปุ๊บคุณจะดูพ่อปานเป็นเลย เนี่ยคุณจะดูพ่อปาน องค์เป็นแสนเป็นล้านเป็นเลยเนี่ย ไม่ได้เจอนานแล้วนะแบบที่ไม่ได้ลงกัว ไม่มีใครขายกันแล้วล่ะครับตอนนี้ครับแต่ผมเนี่ยทำใจซื้อแพงได้ เพราะพระหลวงพ่อปานเนี่ยยังแพงกว่านี้ได้อีกเยอะ อยากให้อยากให้คนที่ไม่เคยได้เห็นนะได้เห็น
ใช่
เพราะว่าพ่อปานถ้าไม่ลงกรุนะครับ คุณจะดูได้เหมือนกับ พิมพ์ขี่หนุมานขี่เม่นขี่นก องค์หลายๆแสนเหมือนกัน
อืม
และถ้าคุณได้แบบไม่ลงกูไปเป็นองค์ครูนะการซื้อพ่อปานเล่นพ่อปานพิมพ์แพงๆจะง่ายสุดๆและคุณจะแปลกใจว่าทำไมบางองค์เป็นหลายๆแสนมันถึงไม่เก่าแบบนี้นะ
โอ้งานดี
นี่แล้วพ่อปานองค์ละหมื่นกว่าบาทสองหมื่นเนี่ยมัน แล้วตอนที่ผมแบ่งใหม่ๆอ่ะแบบไม่ลงกูเนี่ยแพงกว่าลงกูด้วยนะ ผมทันไหมในเครื่องพี่พรเบาเล่อาจจะทัน
ใช่
แต่ที่มาขึ้นในสตูอ่ะโอ้โหนี่เว้นระยะไปนานเลยครับกว่าจะขึ้นคอมเมนต์พี่ นะครับเอามาต่อไป แหมอันนี้วันนี้ เจ็บดวงใจ เมื่อวานผมซื้อพระ ดูป่ะแล้วผมไม่ได้ดู
อืม
มีอันเนี้ยเก๊ติดมาองค์หนึ่ง
อ๋อ คุ้น
นี่จานจานอังด้วยนะ จานตัวอังนี่จานเรียนแบบปู่บุญเลยนะรู้ป่ะทำไมจานเปียกได้ก็เก๊ไงจานเดินพระเปียกได้
ได้เลยไม่เข้า
อ่า นี่เห็นไหมครับ เนื้อ อันนี้เก๊นะครับ ผมบอกแล้วครับว่าพระหลวงปู่บุญนะเวลาแพงเดี๋ยวก็มีคนทำเก๊ออกมา แล้วก็มีมาจริงๆ อ่าไปหยิบตรงไหนหน่อยถุงนี้ถุงนี้ถุงข้างบนน่ะ มา นี่เราไม่ได้ออกมาพิมพ์เดียว ออกมาทุกพิมพ์ ดูไว้เป็นวัคซีน ข้างบนละข้างบนเลยเป็นถุงอ่าโอเค นี่ ไม่ได้ออกพิมพ์เดียว แล้วผมเชื่อว่าเขาน่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของเพจผมอะ นี่ครับหลวงปู่บุญ เห็นปะเก๊จะไม่เก่า
อืม
แล้วเนื้อพระเก๊เขาจะอยู่ประมาณ รู้เลยว่าออกมาคราวเดียวกัน
อืม
แล้วมาทุกพิมพ์ ส่วนใครที่เคยได้แท้ๆไปแล้ว ไม่ต้องกลัว แคปหน้าจอไว้นะจ๊ะอันนี้เป็นพระ หลวงปู่บุญ เก๊ อ่า แท้ หมดเกลี้ยงไม่เหลือเลยในเพจ ที่เลี่ยมทองเก็บไว้ก็หมด
โอ้ดี
นี่ นี่คือเก๊ อ่า โอเคไหมครับเพื่อนๆนี่จะได้เป็นวัคซีน เดี๋ยวเห็นถูกๆโอ้ยถูกกว่า เนี่ย ถูกกว่าที่เขาขายกันตั้งเยอะปิดเลยเรียบร้อยสิครับ อันนี้เก๊เด้อแล้วเก๊ก็จะเป็นสีประมาณแบบเนี้ย